สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนที่พึ่งสุดท้ายของมหาชนนะคะวันนี้เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะเช่นเคยค่ะอยู่กับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณค่ะแล้วก็พี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงนะคะอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์สวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณผู้ชมคะประเด็นที่เราจะมาคุยกันเนี่ยนะคะเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่โด่งดังไปทั่วประเทศ
ครับ คนสนใจมาก
ใช่กรณีของการไปขโมยลูกชิ้นยืนกิน
ครับ
ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเป็นของดีของเด็ดของจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่ประเด็นนี้เนี่ยคือประเด็นคือมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาคุณผู้ชมคะเป็นผู้ชายคนหนึ่งวัยกลางคนนะอายุประมาณสักห้าสิบปีนะคะคือพาคนในครอบครัวหรืออาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวอันนี้อยู่ระหว่างการพิสูจน์กันอยู่นะคะมีทั้งลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะพากันขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมาเลยจากนั้นมาจอดที่หน้าร้านขายส่งลูกชิ้นคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าลงจากรถมาเดินไปขโมยลูกชิ้นหนึ่งถุงนะคะ
ดังมากครับ ครับ
จากที่เขาวางเอาไว้บนโต๊ะเนี่ยสองถุงด้วยกัน
ครับ
ประเด็นนี้คุณผู้ชมคือมีการแจ้งความดำเนินคดีกันไปแล้วก็เอาตัวของคนกระทำความผิดเนี่ยนะคะส่งตัวเข้าไปเรือนจำแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันยังไม่จบคุณผู้ชมเพราะมันมีการไปสืบไปเสาะจนพบเรื่องราวที่กลายเป็นเรื่องดราม่าเกิดขึ้นค่ะพี่หนุ่ย
พอได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะใช่
ยืนยันว่าใครเป็นคนมาลักลูกชิ้นไป
อืมปรากฏพอตามไปถึงที่บ้านเนี่ยนะคะไปสอบถามแล้วกลายเป็นว่าสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในธงเนี่ยนะคะต้องตัดสินใจมาขโมยลูกชิ้นเพราะว่าไม่มีเงินจะไปซื้อข้าวให้คนในครอบครัวกิน
ครับ
แม่ก็ป่วยติดเตียงพ่อก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็มีลูกเล็กๆเนี่ยอีกสี่คนด้วยกัน
ครับ
เออประเด็นนี้ก็เลยถกเถียงกันอยู่ในสังคมแต่ว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมดูจากคลิปแล้วเกิดคำถามตามมาเลยค่ะพี่หนุ่ยคะ
ครับ
ความตั้งใจในการกระทำความผิดเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนพี่หนุ่ย
เนี่ยครับผมเชื่อว่านะครับถ้าท่านผู้ชมตั้งใจดูเก็บรายละเอียดนะครับจากคลิปแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะดูเห็นว่าลักษณะเนี่ยมีความตั้งใจเลยที่จะมาหยิบลูกชิ้นเข้าไป
อ่า
นะครับแล้วก็คนในตลาดบอกว่าของเขาหายประจำ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเอามาวางไว้สองถุงรอลูกค้ามารับตอนสี่ทุ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับจนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ขโมยนะครับ
สรุปแล้วก็คือว่าความตั้งใจในการกระทำความผิดเนี่ยมีแน่นอน
จากภาพเนี่ยครับเราเห็นด้วยภาพภาพมันจะบอกความจริงนะครับและความจริงจะนำไปสู่การเพราะฉะนั้นเมื่อจนไม่มีสิทธิ์ขโมยพอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างนี้นะครับพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่ม
ค่ะ อืมอืม อ่า
แล้วเขาเอาข้อหาอะไรบ้างครับน้องแอล
ค่ะโดนค่ะข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ครับ
โดยใช้ยานพาหนะด้วย
โอ้โหซึ่งเป็นลักษณะชกรรมของการลักทรัพย์เลยนะครับ
ค่ะ
สองอนุมาตราโทษเท่าไหร่ครับน้องแอลทราบแล้วใช่ไหมครับ
เจ็ดปี
อ่าปรับไม่เกิน
ค่ะ ปรับไม่เกินอ่า
สองแสน
สองตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึงหนึ่งแสนสี่หมื่น
ครับ
บาท
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นทั้งโทษเนี่ยสูงมากนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ คือประเด็นนี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีเสียงแตกออกมาเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าก็คุณขโมยของเขาอะ
ครับ
มันเป็นความผิด ก็ต้องกระทำ
ครับ
ก็ต้องได้รับโทษ แต่อีกมุมนึงเนี่ยคือสังคมสงสารค่ะ
สงสาร ครับ
เพราะว่าฝั่งของนายธงที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ เขาอ้างว่าขโมยเพื่อไปให้คนในครอบครัวกินทีนี้อยากจะให้คุณผู้ชมลองไปฟังถึงสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจมากระทำความผิดในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ลองไปฟังเสียงของนายธงกันก่อนค่ะ
ไปนี่คือเอาไปทำอะไรครับ
กินครับ
เอาไปกินเอาแล้วแล้วพาพาแล้วพาใครมาที่ที่ที่อยู่ในคลิปอ่ะ
เอาคนเดียวครับ
ฮะ
เอาคนเดียวครับ
คือเอาเอาไปทำอะไรเอาเอาเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหรอ
เขาไปกินกับข้าวเองถ้าไม่มีกับข้าวกิน
ฮะ ไม่มีกับข้าวกินแล้วประกอบอาชีพอะไรครับนี่
ก็ หาของเก่ามั่งอะไรมั่งเห็นครับไม่มีอะไรทำ
อ๋อ ก็คือเห็นลูกชิ้นวางไว้พอดีใช่ไหม
ครับเห็นลูกชิ้นวางไม่มีเจ้าของร้านก็ปิดผมเลยเอามา
อ๋ออยากขอโทษอะไรผู้เสียหายไหมครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยค่ะ ไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน ก็เลยต้องมาขโมยลูกชิ้นเอาไปทอดให้ลูกกิน
ครับ
พี่หนุ่ยคะ การที่ไม่มีเงินแล้วไปขโมยของแบบนี้ค่ะ เราอ้างแบบนี้ได้หรือเปล่า
เมื่อกี้เขาพูดเองว่าเห็นลูกชิ้นวางอยู่ไม่มีเจ้าของ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ถามว่าเขาวางอยู่หน้าร้านลักษณะอย่างเงี้ยนะเขาวางเพื่ออะไรครับ เขาไม่ได้ทิ้งอยู่ในถังขยะนะครับเขาเจ้าของร้านเขาบอกแล้วว่าเขาวางเพื่อว่าเขานัดลูกค้ามารับแล้วลูกค้าจะมารับตอนดึก
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็คือปิดร้านก็ปิดร้านไปแต่วางไว้หน้าร้านเดี๋ยวลูกค้ามาหยิบเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือวางเพื่อรอให้ลูกค้ามารับแล้วเขาก็ไม่นึกว่าจะมีคนมาลักของเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงที่บอกว่าถ้าหลายๆท่านนะครับมองว่าไม่มีเจ้าของเนี่ยก็อย่าหยิบของเขาไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเห็นอะไรถ้าเราอยากได้เราขอเขาเถอะครับแล้วถ้าเราขอแล้วเขาให้มันก็ไม่มีข้อหารักทรัพย์
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยฮะหยิบปุ๊บรีบวิ่งกลับไป
ค่ะ
กึ่งวิ่งกึ่งเดินกลับไปขึ้นรถนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไหนก็ตามเห็นคลิปอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาดูตามความจริงครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยเขามีหน้าที่รักษากฎหมายครับ
อืม ค่ะ
ถ้าบอกว่าจนแล้วขโมยได้
อา
เอาต่อไปเราจะอยู่กันยังไงครับ
มันก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่น
เดี๋ยวผมมีคนจนอีกเยอะนะที่เขาไม่ขโมยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ผมเจอคนพิการที่เขาตาเสีย
ค่ะ
ขายของนะครับหกสิบบาทให้ร้อยบาทเขาจะบอกว่าไม่เอาทอนเพราะเขาบอกเขาไม่ใช่ขอทานเขามาขายของถึงตาบอดเขาก็ขายของ
อืม ๆ ค่ะ เออเนี่ยค่ะก็เป็นตัวอย่างที่อืม
นะครับเราเจอคนจนอย่างนี้อีกเยอะที่เราอยากช่วยนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ หลังจากที่ได้ดูคลิปกันไปนะคะ แล้วมันเป็นประเด็น drama กันเนี่ย คุณผู้ชมคะ มันก็มีปัญหาข้อข้องใจเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
โดยเฉพาะที่ถกเถียงกันก็คือมูลค่าของลูกชิ้นนะคะ มันแค่ สามร้อย บาทเอง เออ ทำไมถึงต้องมีถึงขั้นไปแบบดำเนินคดีไปแจ้งความกันจับติดคุก แล้วกระแสในสังคมตอนนี้ค่ะ คือเขามองว่า เอ๊ะ คุกเนี่ย มีไว้ขังคนจนหรือเปล่า
อ่า
แล้วคนรวยล่ะ คนรวยที่กระทำความผิดไม่เห็นต้องติดคุกเลยอะพี่หนุ่ย
ครับ
ค่ะ
คนรวยติดมาเยอะแล้วนะครับ
อ่า
ท่านไม่ตามข่าวเองถ้าใครที่ดูข่าวเนชั่นจะเห็นคนรวยติดคุกมาเยอะมากแล้วเนชั่นเสนอข่าวคนรวยติดคุกมาตลอดนะครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น เมื่อกี้น้องแอลบอกว่าลูกชิ้นแค่สามร้อยบาทเอง
ค่ะ
เห็นไหมถ้า เงินเดือนเรามีเราก็รู้สึกว่าเองแต่ถ้าสำหรับคนจนสามร้อยนี่ อาจจะเยอะนะ
เยอะนะคะ อ่า
อ่าแต่ว่าเยอะหรือน้อยมันสำคัญที่การกระทำครับถ้าเราไม่ทำผิดกฎหมายเราจะอยู่ร่วมกัน นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้นะครับผมไม่อยากให้สังคมเราหลงทาง
ค่ะ
นะครับทิศทางของสังคมเนี่ยถูกกำหนดด้วยกฎหมาย จนไม่มีสิทธิ์ขโมยครับ แต่จนมีสิทธิ์ร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
นะในอดีตอัยการเคยสั่งไม่ฟ้องคดีลักซาลาเปา
ค่ะ
ไม่เป็นประโยชน์นะต่อสาธารณชนดำเนินคดีไปไม่เหมือนนั่นเพราะว่าคนที่ลักนะอายุสิบหกเองครับแล้วลักไปเลี้ยงเด็กไปเลี้ยงน้อง
อืม
แต่วันนี้อายุสี่สิบ ห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วลักต่อหน้าใคร
อ่า
นะครับในคลิปเห็นกันอยู่แล้วลักไปเพื่ออะไรครับบอกถึงถือว่าจะเอาไปเลี้ยงครอบครัวก็ตามนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับถ้าลักทรัพย์แล้วกฎหมายบอกว่ามีความผิดก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
อืม
ส่วนเรื่องนี้ไม่รู้กฎหมายแน่นอนเลยครับเพราะไปลักในเวลากลางคืนอีกใช้ยานพาหนะอีก
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งข้อหาแล้วครับลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะซึ่งเป็นลักทรัพย์ลักษณะฉกรรจ์สองอนุมาตราโทษสูงกว่าลักทรัพย์ธรรมดาด้วย
ค่ะ
แปลว่า คนร้ายเออผู้ผู้ผู้ถูกกล่าวหารายนี้ไม่รู้เลยไม่รู้กฎหมาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ยนำไปสู่ชะตากรรมและถูกจับกุมดำเนินคดี
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ สังคมเรามีอะไรบ้างครับไม่มีที่กินที่อยู่หมอความมหาชนเราบอกประจำเลยไปพมครับ
ค่ะ อืม
เขามีของให้รับประทานเขามีบ้านฉุกเฉินให้อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งเราจะหลบลี้หนีภัยในครอบครัวเราเองไม่ได้จนแต่เราต้องการลี้ภัยจากครอบครัวซึ่งประสบความรุนแรงพมเขาก็มีที่พึ่งให้ประชาชน
อืม
ติดต่อมาเนชั่นก็ได้ครับเนชั่นก็จะประสานงานให้ไปบ้านพักฉุกเฉินไปพักได้ไปมีที่กินได้หรือมีมูลนิธิไหมครับที่จะมีของให้เราทานได้
ค่ะ มีค่ะใช่ค่ะ
เอกชนภาครัฐมีหมด
อา ค่ะ
นะครับแล้วยังมีอะไรอีกครับวันนี้ใครเดือดร้อนไปโพสต์ขอความช่วยเหลือในโซเชียล
อืม
สังคมบริจาคจนบางรายต้องบอกหยุดรับบริจาคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมมันไม่เหมือนสมัยก่อน ที่เราไม่มีโซเชียลเราไม่รู้ว่าเราจะขอใครกิน
ค่ะ อืม
ถ้าจนแต่วันนี้จนแล้วช่องทางที่จะขอความช่วยเหลือมีมากมายสังคมไทยไม่เคยทิ้งคนจนสังคมไทยเป็นสังคมแห่งความมีน้ำใจนะครับ
ค่ะ
ดูสิครับเนชั่นยังออกรายการไปช่วยเหลือประชาชนประจำเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีจะกินก็ติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวเราติดต่อพมให้เราประสานงานให้
ค่ะ อืม อืม คือความจนเนี่ยไม่เป็นข้ออ้างในการกระทำความผิด
ใช่ครับ
เออ มันไม่ใช่ข้ออ้างในการให้คุณไปกระทำความผิดว่าอย่างนั้นเถอะ พี่หนุ่ยคะ อย่างเคสนี้อะค่ะ มันเป็นคดีอาญาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมีผู้เสียหายถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาตัดสินใจยอมถอนแจ้งความ
ครับ
แบบนี้คดีจะจบไหมคะ
โอ้ เนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากครับน้องแอลถามนี้
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นความผิดต่อแผ่นดิน ผู้เสียหายตอนนี้พอเห็นข่าวแล้วรู้สึกสงสารแล้วเราก็ได้ยินข่าวว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ประสงค์จะเอาความแล้วเราได้ยินข่าวมาอย่างนั้นนะครับแต่เนื่องจากเป็นความผิดต่อแผ่นดินครับถึงผู้เสียหายจะไปถอนแจ้งความคดีก็หยุดไม่ได้ต้องนำไปสู่กระบวนการรวบรวมหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนเสร็จทำความเห็นครับเสนอเห็นควรสั่งฟ้องเห็นควรสั่งไม่ฟ้องส่งพนักงานอัยการครับแล้วอัยการจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะสั่งฟ้องหรือจะสั่งไม่ฟ้องนะครับและข้อข้อสงสัยที่สังคมเริ่มถามเข้ามาว่าจะพิจารณาเรื่องฟ้องไปไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะไหม
อืม ค่ะ
อันนั้นพิจารณาได้ครับเดี๋ยวท่านอัยการจังหวัดนะครับบุรีรัมย์ท่านจะใช้ดุลพินิจพิจารณาจากพยานหลักฐานที่ท่านเห็นเองนะครับ
อืมอืมค่ะเนี่ยพอพี่หน่วยพูดเอ่อพี่หนุ่ยพูดมาถึงตอนนี้นะคะก็เลยอยากจะทราบไอ้คดีที่ฟ้องไปแล้วไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันคืออะไรแล้วเวลาจะไปสืบทราบว่าอันไหนคือคดีที่ฟ้องไปแล้วไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาไปสืบยังไงคะพี่หนุ่ยคะขยายความตรงนี้นิดนิดนึงค่ะ
ก็อย่างเช่นในอดีตนะครับที่เราเคยสั่งไม่ฟ้องเรื่องลักซาลาเปา
ค่ะ
นะครับข้อมูลก็คือลักไปให้ น้องชายกิน
อืม
คนที่ลักเนี่ยรู้สึกจะอายุสิบหก
อืม
อายุสิบหกยังเป็นเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
เราจะเอาเด็กสิบหกเนี่ยไปไปดำเนินคดีเหรอแล้วเขาเอาไปเพื่อไปให้น้องชายกิน
อา ค่ะ
นะครับ นะลักษณะอย่างนี้ครับมันก็มองว่าการฟ้องไปไม่เป็นประโยชน์แล้วเราก็มองว่าพฤติกรรมของเด็กเนี่ยเขาไม่
ค่ะ
ไม่สามารถจะรู้ผิดชอบชั่วดีได้เหมือนผู้ใหญ่
อืม
นะครับ เราเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับว่ายากจนแสนสาหัสนะครับหรือมันเป็นสภาพบังคับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
นะถ้าท่านทำผิดโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับแล้วการดำเนินคดีกับท่านไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเงื่อนไขที่พนักงานอัยการจะเอากฎหมายมาพิจารณาให้
อาค่ะ
แต่กรณีที่ถ้าท่านยังมีทางเลือกครับอ่าผมดูคลิปนี้แล้วผมถามตัวเองเลยถ้าผมจนขนาดนี้เป็นชีวิตผมเอง
ค่ะ อืม
นะผมก็จะเอา ลูกๆหรือเอาใครเนี่ยมาของานเจ๊ทำเลยเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยว่าผมอยากได้ลูกชิ้นผมไม่เอาค่าแรงผมเอา
คือ ค่ะ
สามสี่ คนบ้านผมมามาทำงานให้ได้ไหมขอแค่ลูกชิ้นเจ๊ให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าเจ๊ก็จะให้ค่าแรง
คือร่างกายก็ครบสามสิบสอง
ครับ
คือยังมีแนวทางในการที่แบบจะไปเป็นลูกจ้างเขา
ยังมีเรี่ยวแรงทำงานได้
เออดีกว่าที่จะไปขโมย
ครับทีนี้เห็นรู้สึกเมื่อกี้น้องแอลนั่งอ่านข่าว
ค่ะ ค่ะ
อยู่
อืม
ในพื้นที่มีอะไรกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใครเขาบอกว่ายังไงครับพอเราไปดูประวัติแล้ว
ก็ ใช่ค่ะคือพอไปไปสืบประวัติดูจะว่าอย่างนั้นก็ได้คือไม่เคยมีประวัติอาชญากรติดตัวนะคะไม่เคยถูกแจ้งความ
ซึ่งเรื่องนี้พนักงานสอบสวนจะสอบสวนอยู่ในสำนวน
ใช่แต่ประเด็นคือพอไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คุณผู้ชมคะผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าตัวของนายธงเนี่ยนะคะ
ครับ
เคยเหมือนไปก่อเหตุตัดไม้ในที่สาธารณะมาแล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะและพฤติกรรมต่างๆเนี่ยครับท่านผู้ชมครับพอเกิดเหตุปุ๊บพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาควบคุมตัวเขาจะสอบสวนแล้วเขาจะสอบประวัติด้วยเพื่อเอาประวัติเนี่ยมาติดไว้สำนวนส่งให้พนักงานอัยการซึ่งพนักงานอัยการจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเห็นประวัติทั้งหมดครับแล้วเอามาพิจารณาว่า
ค่ะ
สมควรที่จะพิจารณาสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องอย่างไรตามกฎหมายตามพยานหลักฐานตามประวัติที่รวบรวมมาได้ต่อไปด้วยครับ
อืมค่ะคดีนี้เนี่ยนะคะคือตอนนี้ตัวของนายธงเองก็สำนึกผิดนะคือนักข่าวไปถามเลยนะคะว่าอยากจะขอโทษผู้เสียหายหรือเปล่าตัวเขาบอกอยากจะขอโทษแล้วก็สำนึกผิดแล้วด้วยอย่างนี้ถ้าเกิดกระทำความผิดไปแล้วสำนึกผิดแล้วแนวทางในการดำเนินคดีต่อไปถ้าจะให้อัยการแนะนำอยากจะแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับเมื่อกี้นี้บอกว่าเหมือนกับว่าผู้เสียหายเขาก็ไม่อยากเอาความแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
เขาก็เห็นใจแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีอีกอันหนึ่งครับถ้าผู้เสียหายเนี่ยเขาไปบอกกับทางศาลนะครับว่าเขาไม่ติดใจเอาความแล้วนะครับหรือคนที่ทำผิดทุกคนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะคดีนี้นะครับทุกคดีครับถ้ารู้สึกว่าผิดแล้วไปเยียวยานะครับสมมุติว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ ครอบครัวของเอ่อผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเขารู้สึกว่าเอ๊ะไปเอาของเขามาไม่ถูกนะครับกลับไปที่ร้านไหมครับไปหา เจ้าของร้านลูกชิ้น
ค่ะ
ขอมาทำงานใช้หนี้ที่หยิบไป
อืม
หรืออะไรต่างๆครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
กฎหมายใช้คำว่าถ้ารู้สึกผิดแล้วบรรเทาผลร้ายที่เราทำผิดไปแล้วนะครับศาลท่านจะเมตตาลงโทษสถานเบาได้ แต่ควรจะต้องไปบรรเทาผลร้ายว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราผิดเนี่ยเราสำนึกผิดแล้วเราจะไปทำผลร้ายยังไงไปทำครับตามความสามารถที่จะทำได้แล้วเอาเรื่องนี้ไปรายงานศาลนะครับหรือแจ้งผ่านอัยการเขาก็จะช่วยบอกให้นะครับเพื่อให้ศาลท่านพิจารณาให้ความเป็นธรรมเมื่อบรรเทาผลร้ายแล้วนะครับตรงนี้ครับศาลอาจจะใช้ดุลพินิจลงโทษสถานเบากรณีที่อัยการฟ้องนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางต่อไปสำหรับคดีลักลูกชิ้นยืนกินนะคะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะเขาถูก
ครับ
ชายที่อายุประมาณสักห้าสิบกว่าๆเนี่ยนะคะสาดน้ำกรดใส่หน้า
ครับ
เออคือแล้วพอไปแจ้งความปรากฏว่าตำรวจบอกว่าเออทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
ครับ
เจ้าตัวที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกเลยเขากลัวคดีจะไม่คืบเพราะจนถึงวันนี้คุณผู้ชมยังจับกุมตัวคนร้ายไม่ได้เลยนะคะเรื่องนี้จะมีแนวทางช่วยเหลือยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายนะเขาเป็นหญิงกับชายเป็นภรรยากันเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าเขาไปแจ้งความกับตำรวจนะคะแล้วตำรวจก็รับแจ้งความเอาไว้แต่ว่าในวันที่ตำรวจรับแจ้งความเนี่ยนะคะคือตัวของผู้เสียหายเนี่ยเขาไปร้องบอกว่าเขาถูกผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุประมาณห้าสิบกว่าๆสาดน้ำกรดใส่หน้าสาเหตุที่สาดน้ำกรดใส่หน้าคือตัวของผู้เสียหายเนี่ยเขาแค่ไปสอบถาม
ครับ ครับ ครับ
ว่าได้มาขโมยของที่บ้านหรือเปล่าปรากฏมันเป็นประเด็นให้
ฮะ
ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจคุณผู้ชมคะก็ถือมีดออกมาแล้วก็มีขวดอยู่ในมือนะคะปาขวดใส่แล้วปรากฏมันเป็นน้ำกรดไงคะ
ครับ
ตาเนี่ยหวิดบอดไปเลยแล้วดูภาพความเสียหายนะคะคือหน้าเนี่ยก็คือแบบโอ้โห
ครับ
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลยแล้วปรากฏพอไปแจ้งความตำรวจบอกว่าคงจะทำอะไรไม่ได้มากนะเพราะมันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
ครับ
ก็เลยเกิดความกังวลผู้เสียหายเขาเลยกลัวว่าจะจับคนร้ายไม่ได้คดีจะไม่คืบ
ครับ
ประเด็นนี้สงสัยเหลือเกินพี่หนุ่ย
ครับทางเนชั่นก็เลยประสานงานไปที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่กระบี่
ไม่ใช่ความผิดซึ่ง ใช่ ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ ถามพี่หนุ่ยก่อนเลยไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าตำรวจทำอะไรได้บ้างคะ
ถึงไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าก็ดำเนินคดีได้นะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่า ผู้เสียหายเนี่ยบางทีเขาอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับทีนี้ถ้ามาพบอัยการปุ๊บอัยการก็จะอธิบายขั้นตอน
อืม อ่า
นะครับ
ค่ะอ่าทีนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดกระบี่ค่ะคุณสถาพรเมคาสวัสดิ์นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธินะครับและคุณสรารัตน์
ครับ
ผู้ดำเนินการนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเคสนี้หลังจากที่ได้รับการประสานไปอัยการจังหวัดนะคะลงไปช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ขอเรียนอย่างนี้นะครับ ตามที่สื่อมวลชนลงข่าวไปครับ ทางทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิจังหวัดกระบี่ก็ไม่นิ่งนอนใจนะฮะก็ได้ประสานไปยัง ท่านพันตำรวจเอกสุทธิภักดิ์คมสาครนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่นะฮะ
ครับ
ได้รับการประสานงานไปยังทางพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ แล้วก็ติดต่อไปทางผู้เสียหายนะครับให้มาพบทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะค่ะต่อเลยค่ะ
พอถึงวัน ครับพอถึงวันวันวันดังกล่าวเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็นำผู้เสียหายนะครับก็คือนายสุทธิพงษ์ดำย่ำนะครับพร้อมกับภรรยามาพบ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ก็คือตัวผมเนี่ยฮะ
ค่ะ
จากการสอบถามนะครับจากการสอบถามทางผู้เสียหายเนี่ย ก่อนอื่นขอขอเรียนว่าตอนแรกเป็นห่วงเรื่องทางสายตาของผู้เสียหายทางด้านซ้ายนะฮะแต่ปรากฏว่า พอพบกับผู้เสียหายเนี่ยปรากฏว่าสายตาของทางด้านซ้ายของผู้เสียหายที่ถูกสาดน้ำกรดเนี่ย ก็ยังมองเห็นชัดครับ
ครับ
อืมค่ะ
ยังโชคดีอยู่
มันมีครับยัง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 มองเห็นชัดเพียงเพียงมองเป็นแสบแสบตาแล้วก็ถึงต้องใช้น้ำตาเทียมในการหยอด
ครับ
อืม
อ่าก็สอบถามต่อว่าในในวันเกิดเหตุเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยก็ได้ให้การว่าหลังจากเกิดเหตุตัวเองก็ได้ไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับเป็นเวลาสองวัน ซึ่งแพทย์ก็ได้อ่าใช้ น้ำล้างน้ำกรดที่ถูกสาดเนี่ยทันท่วงทีคือสามารถที่จะทำให้แผลเนี่ยหายหายเร็วได้นะครับ
ค่ะ
ส่วน อ่าภรรยาก็ที่โดน สะเก็ดน้ำกรดก็ เพียงแค่ล้างแผลแล้วก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่เพื่อที่จะแจ้งความร้องทุกข์ครับ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
ครับ
พร้อมกับพี่กับพร้อมกับพี่ชาย
ค่ะ
อ่าเมื่อไปถึงปรากฏว่าในวันนั้นน่ะนายนายโกะผู้กระทำความผิดเนี่ยก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่เช่นกันนะฮะ
อ่าค่ะ
ครับ
อ่ามันเลยเกิดเหตุการณ์ว่าคือมีผู้กระทำความผิดเนี่ย ปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวน
ค่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงพนักงานสอบสวนถึงไม่จับกุมครับ
อื
อ๋อครับ
อ่า
ม
เนี่ยเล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 ยเป็นเหตุผลของคำอธิบายที่ว่ามันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า
ครับ ทางผู้เสียหายก็เลยข้องใจนะ
อ่ามันเพราะมันมี
อื
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ม
ครับ
อ่าต่อมาเนี่ยต่อมาผู้ผู้เสียหายรักษาตัวอยู่ประมาณสองวันเนี่ยก็ได้ ออกจากโรงพยาบาลนะครับ อ่าแล้วก็มาที่สภ.เมืองกระบี่เพื่อ พบกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้มีการสอบคำให้การ ทั้งตัวนายสุทธิพงศ์กับภรรยาครับ
ค่ะ
อ่าต่อมาก็พนักงานสอบสวนได้มีหมายเรียกไปยังนายโกะผู้กระทำความผิดจะให้มาพบ
ครับ
แต่ปรากฏว่านายโกะก็ไม่ไม่มาพบแต่ว่าผมขออนุญาตย้อนไปนิดนึงครับในในคืนเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ภายหลังอีกวันหนึ่งเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ได้สอบสอบคำให้การนายโกะไว้เป็นพยานด้วยนะฮะ
อืม
แต่แต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาหรือจับกุมแต่อย่างใดแต่ว่าก็คือสอบสอบสวนไว้เบื้องอ่าเบื้องต้น
ค่ะอา ค่ะได้สอบถามไปทางพนักงานสอบสวนไหมคะว่าทำไมถึงยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับตัวของนายโก๊ะผู้ก่อเหตุอะค่ะยังไม่มีการดำเนินคดีอะไรเลยอะค่ะ
อ่ะ อ๋อครับมันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าอ่าทางพนักงานสอบสวนในวันนั้นเนี่ยในวันในคืนเกิดเหตุได้ส่งใบแพทย์เนี่ยเพื่อที่จะส่งไปให้แพทย์ผู้ตรวจร่างกายของนายสุทธิพงศ์ผู้เสียหายเนี่ย
ค่ะ
คือ ผลของแพทย์ผลของอาการของนายนายสุทธิพงศ์เนี่ยมันอาจจะเป็นอันอันตรายธรรมดาหรือเป็นอันตรายสาหัสมันจะมีผลต่อข้อกฎหมายครับ
ครับ มีผลต่อข้อหา
อืม
ข้อกล่าวหานะ
ใช่ครับมันมี
อ๋อ
ครับ
มันมันมีผลต่อข้อหาในการในการแจ้งให้
เข้าใจว่าผู้ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาไปที่โรงพักเองก็เลยทำให้เจ้า
ผู้เสีย
ค่ะ
หน้าที่ตำรวจไม่ได้ควบคุมตัว
อา
ใช่ครับ
เขาไปพบพนักงานสอบสวนเองนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
ครับ คือคือคือมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายในในวันคืนเกิดเหตุแล้วครับ
ครับ ครับ
อ่าพอต่อมาเนี่ยผมก็ได้สอบถามทางนายสุทธิพงศ์ผู้เสียหายว่า
อืมๆๆ
ครับ
พอหลังจากออกมาแล้วเนี่ยไอกระบวนการต่างๆเนี่ยมันมันเป็นเหมือนกับที่ทางสื่อมวลชนลงข่าวไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วตอนนี้คุณมีความเข้าใจหรือยังเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจกระบวนการแล้วฮะในความหมายของไอความผิดซึ่งหน้าผมก็ได้มี
ครับ
อา
การบันทึกคลิปไว้ด้วยฮะ
ครับ
ค่ะ สรุปแล้วตอนนี้มีการแจ้งข้อหากับตัวของผู้กระทำความผิดหรือยังคะ
อ่าก็ครับหลังจากที่วันวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ยหลังจากที่ผู้เสียหายมามาพบทาง ทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ขอศาลออกหมายจับนายโกะนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
อ่าแล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดได้รับแจ้งว่ามีการจับกุมตัวนายโกะได้นะครับ
อาโอเค
อ่า
ตำรวจได้
ค่ะ
นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีใช่ครับ
จับกุมแล้วนะครับ ครับ ทราบข้อกล่าวหาไหมครับ
ค่ะ
ว่าแจ้งข้อหาว่าไงครับ
สำหรับข้อหาในการออกหมายจับน่าจะเป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะครับ
อื
ครับ เพราะว่าคำว่าสาหัสเนี่ยนะครับ
ม
ถ้าดูจากสภาพนี่คือเสียอวัยวะหรือหน้าเสียโฉม แต่เมื่อกี้ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับ ว่าหน้าของผู้เสียหายเนี่ย
ค่ะ
เข้าข่ายเสียโฉมนะครับ นั่นก็คือข้อกล่าวหาว่าทำร้ายสาหัส
ค่ะ
คือถ้าตาบอดก็สาหัสนะครับ แต่ถ้าตาไม่บอดแต่หน้าเสียโฉมก็ถือว่าสาหัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบทหนักของการทำร้ายร่างกายธรรมดานะครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้ากรณีอย่างนี้แล้วนะครับ ทางท่านสถาพรนะครับ ได้ให้ความแนะนำยังไงไหมครับ เรื่องผู้เสียหายที่ถูกสาดน้ำกรดเนี่ยว่ามีสิทธิ์จะได้ค่าเสียหายตามกฎหมายทางแพ่งด้วยอย่างไรครับ
อ่าก็หลังจากที่มาพบอ่าทาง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 ผมที่สำนักงานเนี่ยในส่วนของสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ก็ได้ขอข้อมูลนะครับขอข้อมูลกับทางผู้เสียหายไว้ เพื่อที่จะอ่าเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนทางแพ่งตามปวิอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ทางผู้เสียหายมีสิทธิ์จะได้รับ
ครับ
อ่าเบื้องเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าต้องอ่าไปซื้อยามาทาแล้วก็
ค่ะ
อ่าขาดขาดงานอยู่หลายหลายวันนะฮะเพราะว่าไม่สามารถที่ทำงานได้ตามปกติฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ก็จะบอกแจ้งไปว่า หลังจากที่ทางพนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการฟ้องคดีต่อศาลแล้วนะครับ
ครับ
ทางสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์ก็จะจัดทนายอาสา เพื่อที่จะ
เรียกค่าเสียหาย
ให้ ครับดำเนินการยื่นคำร้องเข้าไปในคดีอาญาเรียกร้องให้กับผู้เสียหายโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปฟ้องเองให้เสียค่าใช้จ่ายเสียค่าทนายไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้คือกระบวนการนี้เร็วเร็วมากเลยนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสามารถจับตัวได้ก็คงจะไม่ไม่นานนะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการสอบสอบสวนของพนักงานสอบสวนครับ
อ่า
ครับขอบคุณท่านสถาพรมากนะครับ
ค่ะอ่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดกระบี่นะคะ คุณสถาพรก็ผู้เสียหายเองก็น่าจะโล่งใจแล้วตัวของคนที่ถูกสาดน้ำกรดเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าจับกุมตัวคนร้ายได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหาแล้วเนี่ยนะคะอ่ะคุณผู้ชม
ครับ แล้วก็แจ้งสิทธิ์ที่เรียกค่าเสียหายให้ด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะขยับไปดูคำถามจากทางบ้านกันหน่อยพี่หนุ่ยคะมีคนที่ติดตามรายการหมอความมหาชนของเรา
ครับ ครับ ครับ
แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
ครับ
นั่นก็คือคุณพันศักดิ์อาภาขจรค่ะ
ครับ
ส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามาในรายการบอกว่าผมได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากการจุดพลุหรือประทัดยักษ์บริเวณใกล้เคียงกับที่พักอาศัยอะค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะหกโมงครึ่ง
ครับ
ไปจนถึงช่วงเย็นค่ะห้าโมงเย็นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเป็นประจำแบบนี้ทุกวันบางวันเนี่ยอาจจะมีเว้นบ้างนะคะแล้วคุณพันศักดิ์บอกด้วยนะคะว่าวันที่เขียนจดหมายฉบับนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนยังมีการจุดอยู่อะค่ะแล้วก็จุดมาจากหลายบ้านใกล้กับหมู่บ้านทำให้ตัวของผู้ร้องเนี่ยไม่สามารถอยู่อาศัยในบ้านด้วยความเป็นปกติสุขทำให้เกิดอาการป่วยนะคะมีอาการหวาดระแวงจากการจุดพลุหรือว่าจุดประทัดยักษ์เป็นประจำทุกวันเลยค่ะผลกระทบก็คือเข้าไปรักษากับจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ยามาด้วยนะคะแล้วปัจจุบันเนี่ยมีการร้องเรียนไปต้องบอกว่าหลายหน่วยงานแต่ว่าเรื่องยังไม่คืบเลยค่ะเขาก็เลยอยากจะปรึกษานะคะว่าเรื่องนี้ในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยจะหาข้อยุติได้ยังไงบ้างคะพี่หนุ่ยคะ
ครับ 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 ในข้อมูลที่ถามมานะครับ ได้ อยากแนะนำอันหนึ่งก็คือให้แจ้งความเลยครับดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ที่พักอาศัยอยู่เนี่ยนะครับนะครับในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ เราสามารถดำเนินคดีอาญาได้เลยนะครับก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับแล้วก็ หน่วยงานอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปแจ้งความเลยครับแล้วก็ไปติดตามว่าเขาสามารถดำเนินการอย่างไรนะครับ แล้วนอกจากนั้นอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะครับว่าร้องเรียนมาได้ได้ผลแล้วนะครับแล้วก็มีประชาชนตอบมานะครับ
ค่ะ
ท่านครับใน ไลน์ของกรุงเทพมหานครนะครับเขาจะมีทัฟฟี่ฟองดู
อ
นะครับ
ื
ท่านแจ้งเข้าไปในนั้นเลยครับเขาจะส่งต่อไปที่ตำรวจด้วย
ม ค่ะ
สำนักงานเขตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสองหน่วยงานแล้วครับคือตำรวจท้องที่และสำนักงานเขตที่ตั้งที่ที่ท่านอาศัยอยู่โดยท่านอาจจะไม่ต้องเดินทางไปเองก็ได้นะครับเข้าไลน์นั้นดูเพราะว่าผมเคยดำเนินการและติดตามผลได้ผลนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจนะเข้าไปดูแลแก้ไขและขณะเดียวกันเขาก็จะส่งต่อให้ตำรวจด้วยเพื่อจะแก้ไขในทางคู่ขนานในเวลาเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องอย่างนี้สามารถดำเนินการได้นะครับแล้วก็การจุดประทัดรบกวนคนอื่นเนี่ยมันเป็นข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญและชั้นต้นและก็ยังเป็นมลพิษทางเสียงนะครับอาจจะผิดเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมอีกหลายฉบับนะครับก็
อืมค่ะ
อยากให้ส่งเรื่องเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ผลอย่างไรนะครับ
อ่า
เชิญมาพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้เลยครับเดี๋ยวอัยการจะเป็นตัวกลางเอาเรื่องของท่านเนี่ยส่งไปแล้วก็ติดตามการดำเนินการช่วยเหลือให้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ช่องทางอัยการหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ร้องเนี่ยเอาติดตามติดต่อไปยังช่องทางที่พี่หนุ่ยบอกแล้วสรุปคือมันยังไม่คืบหน้า
ครับ ครับ เราก็จะช่วยตามให้ครับมีสายด่วนที่โทรไปถามเราได้นะครับสายด่วนโทรหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือ
อัยการฝากช่องทางหน่อยค่ะ
inbox เข้ามาในรายการหมอความมหาชนก็ได้นะครับแต่บางบางรายบางบางท่านใจร้อนนะครับเราตอบหมอความอาจจะช้าไป สองถึงสาม ชั่วโมงท่านก็โทรหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือไปพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านนะครับเขาก็ดำเนินการให้ได้ครับ
ค่ะ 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 ติดตามติดต่อเข้ามานะคะ ทางช่องทางที่บอกไปคุณผู้ชมคะหมดเวลาของหมอความมหาชนแล้วนะคะ ฝากติดตามรายการย้อนหลังด้วยที่ YouTube ของหมอความมหาชนนะคะ รวมไปถึงเพจ Facebook ของหมอความมหาชนค่ะ ดิฉันสรารัตน์ รัตนสุวรรณและพี่หนุ่ยโกศลวัฒน์อินทุจันยง ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ